กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะวันนี้ 25 เมษายน ซึ่งทุกๆวันที่ 25 เมษายนของทุกปีค่ะจะเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะข้าราชการประชาชนทุกหมู่เหล่าจึงจัดพิธีวางพวงมาลาเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณค่ะ ที่ศาลากลางจังหวัดนครพนม นายคุมพลบรรเทาทุกข์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมนำประชาชนวางพวงมาลาหน้าพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณนายสุรชัยขันอาสาผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำเหล่าข้าราชการทหารตำรวจองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนประกอบพิธีวางพวงมาลาพระบรมสาธิสลักษณ์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชณบริเวณลานพื้นที่สีเขียวภายในอาคารศาลากลางจังหวัดพิจิตร ส่วนที่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชกรมทหารราบที่ 21 รักษาพระองค์นายวรวิทย์สายสุพัฒน์ผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจพ่อค้าและประชาชนจัดพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะและร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศล ด้านนายอนุกูลตังคณานุกูลชัยผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานประกอบพิธีถวายราชสักการะวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชโดยมีเหล่าข้าราชการพ่อค้าประชาชนร่วมพิธีจำนวนมาก ส่วนที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลานายเดชรัตน์สิมสิริผู้ว่าราชการจังหวัดยะลานำข้าราชการประกอบพิธีวันคล้ายวันสวรรคตสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเพื่อเทิดพระเกียรติและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชหรือสมเด็จพระสรรเพชญที่สองมีพระนามเดิมว่าพระองค์ดำเสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม พุทธศักราช 2133 ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงมีพระชนชีพได้ทำสงครามกับอริราชศัตรูจนประเทศไทยอยู่เป็นปกติสุขพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เป็นไปเพื่อประโยชน์ของบ้านเมืองและคนไทยทั้งมวล
แม่ทัพภาคที่ 4 สั่งหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่วางมาตรการรักษาความปลอดภัยครบรอบ 10 ปีกรือเซะค่ะ พันเอกปราโมท พรหมอินทร์โฆษกกอรมนภาค 4 ส่วนหน้าเปิดเผยว่า วันครบรอบ 10 ปีเหตุการณ์กรือเซะรัฐบาลขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและไม่อยากให้ผู้ไม่หวังดีหรือฟื้นเหตุการณ์ดังกล่าวกลับมาเป็นเงื่อนไขให้เกิดความรุนแรงในพื้นที่ซึ่งแม่ทัพภาคที่ 4 สั่งการให้ทุกส่วนวางระบบรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันเหตุโดยที่คนร้ายอาศัยช่วงวันครบรอบ 10 ปีเหตุการณ์กรือเซะมาก่อเหตุเพื่อสร้างสถานการณ์ทั้งนี้หน่วยข่าวได้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและแจ้งเตือนไปยังทุกภาคส่วนทั้งทหารตำรวจฝ่ายปกครองและประชาชนให้บูรณาการกำลังร่วมกันดูแลความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่อย่างเข้มงวดและรัดกุมที่สุด
ระยะนี้เกิดพายุฤดูร้อนหลายพื้นที่เกือบทุกภาคนะคะโดยจังหวัดสุราษฎร์ธานีพายุที่พัดแรงส่งผลให้ต้นยางพาราหักโค่นนับร้อยต้นค่ะส่วนที่จังหวัดนครพนมบ้านเรือนราษฎรถูกพายุพัดถล่มพังเสียหายหลายสิบหลังค่ะ สภาพบ้านเรือนราษฎรที่ตำบลหนองฮีและตำบลหนองเทาอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมเสียหายอย่างหนักหลังเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มเมื่อเย็นวานนี้โดยมีบ้านเรือนพังเสียหายทั้งสิ้นรวม50หลังคาเรือนซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงสำรวจพื้นที่พร้อมจัดงบประมาณเข้าให้ความช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน โดยปีนี้จังหวัดนครพนมมีสภาพอากาศแปรปรวนร้อนอบอ้าวทำให้เกิดพายุฤดูร้อนบ่อยครั้งบ้านเรือนราษฎรเสียหายจำนวนมากในรอบ2เดือนที่ผ่านมาส่วนที่จังหวัดเลยมีพายุฝนฟ้าคะนองและพายุลูกเห็บตกในเขตเทศบาลเมืองวังสะพุงอำเภอวังสะพุงส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรที่บ้านบุ่งผักก้าหมู่3บ้านปากเป่งหมู่4และชุมชนวัดศรีชมชื่นเสียหายร่วม100หลังคาเรือนโดยมีบ้านเรือนที่ถูกกระแสลมพัดพังเสียหายทั้งหลังประมาณ10หลังนอกจากนี้ยังทำให้ต้นไม้และป้ายโฆษณาโค่นล้มจำนวนมากเจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเร่งออกสำรวจความเสียหายแล้ว ส่วนที่จังหวัดอ่างทองเกิดพายุฝนและลมแรงพัดเอาเต็นท์ขนาดใหญ่ลอยขึ้นไปบนหลังคาบ้านของนายอภิชาติกัลยโสภา ขณะเตรียมจัดงานอุปสมบทจึงได้แจ้งให้ทางเทศบาลตำบลชัยโยนำรถกระเช้าพร้อมเจ้าหน้าที่ขึ้นไปช่วยเก็บเต็นท์ดังกล่าวพร้อมแจ้งไปยังการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคให้ตัดกระแสไฟระหว่างดำเนินการเพื่อความปลอดภัย ส่วนที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่กองช่างองค์การบริหารส่วนตำบลปากหมากอำเภอไชยาออกสำรวจความเสียหายในพื้นที่หมู่3และหมู่4ตำบลปากหมากหลังเกิดพายุฤดูร้อนพัดถล่มทำให้บ้านเรือนราษฎรเสียหายรวม20หลังนอกจากนี้สวนยางพาราของเกษตรกรยังถูกลมพัดโค่นไปกว่า100ต้นและเสาไฟฟ้าหัก1ต้นทำให้ไฟฟ้าดับเจ้าหน้าที่ได้ประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าดำเนินการซ่อมแซมแล้ว
กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนเกือบทุกภาคทั่วประเทศยกเว้นภาคใต้นะคะว่าจะเกิดพายุฤดูร้อนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องจนถึงสัปดาห์หน้าค่ะประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนฉบับที่ 4 รายงานว่าบริเวณความกดอากาศสูงกำลังค่อนข้างแรงแผ่ปกคลุมประเทศจีนตอนกลางแล้วคาดว่าจะแผ่ลงมาปกคลุมถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันที่ 26 เมษายนจากนั้นจะแผ่ปกคลุมภาคเหนือภาคกลางและภาคตะวันออกโดยจะปกคลุมต่อเนื่องจนถึงวันที่ 30 เมษายนทำให้บริเวณดังกล่าวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นเริ่มจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนโดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและอาจมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุลมแรงที่จะเกิดขึ้นซึ่งอาจสร้างความเสียหายแก่ชีวิตและทรัพย์สินป้ายโฆษณาต้นไม้ใหญ่และสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงในช่วงเวลาดังกล่าวไว้ด้วย
มีอุบัติเหตุรถกระบะลักลอบบรรทุกแรงงานต่างด้าวนะคะประสบอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิต 7 คน บาดเจ็บอีก 7 คนที่จังหวัดชลบุรีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะโดยรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีดำหมายเลขทะเบียน 1 กไก่รเรือ 691 กรุงเทพมหานครเสียหลักชนต้นไม้ตกไหลทางลึกกว่า 10 เมตรริมถนนหมายเลข 344 หลักกิโลเมตรที่ 39-40 อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีมีผู้เสียชีวิต 7 คนเป็นชาย 5 คนหญิง 2 คนทั้งหมดเป็นชาวกัมพูชาและมีผู้บาดเจ็บอีก 7 คนนำส่งโรงพยาบาลหนองใหญ่นายเหน่งชาวกัมพูชาที่รอดชีวิตเล่าว่าลักลอบเข้าประเทศมาทั้งหมด 14 คนโดยมีนายหน้ารับมาจากจังหวัดสระแก้วจะไปทำงานก่อสร้างที่จังหวัดระยองแต่ขณะเดินทางมาพบด่านตรวจคนขับแหกด่านหลบหนีย้อนสอนด้วยความเร็วจนรถเสียหลักชนต้นไม้และตกข้างทางผู้ที่นั่งกระบะหลังมาเสียชีวิตทั้งหมดส่วนผู้ที่นั่งอัดมาภายในรถบาดเจ็บรวมถึงคนขับที่รอดชีวิตและหลบหนีมาได้
ตำรวจภูธรสิเกาจับทีมสังหารนายทวินหรือว่ากำนันแดงกำนันหาดสำราญตรังนะคะโดยหนึ่งในทีมสังหารเป็นตำรวจภูธรอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีค่ะ ตำรวจชุดจับกุมตามหมายจับของศาลจังหวัดตรังนำโดยพันตำรวจเอกประทีปเทพกิจผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหาดสำราญนำตัว10ตำรวจเอกอภิชาติรัตนะตำรวจภูธรอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีตกเป็นผู้ต้องหาร่วมกันฆ่านายทวินหรือกำนันแดงจินตนปัญญาอายุ56ปีกำนันตำบลหาดสำราญจังหวัดตรังเสียชีวิตเมื่อคืนวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมามาแถลงข่าวที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอสิเกาหลังสามารถจับกุมได้ในพื้นที่ซึ่งก่อนหน้าตำรวจได้ทำการจับกุมนายสายันแก้วกูลซึ่งเป็นหนึ่งในทีมสังหารทำหน้าที่ขับรถยนต์รับสารภาพว่าพา10ตำรวจเอกอภิชาติไปยิงกำนันแดงจนเสียชีวิตจริงซึ่งการนำตัว10ตำรวจเอกอภิชาติมาสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอสิเกาเพื่อความปลอดภัยของผู้ต้องหาและมีทนายความมาร่วมรับฟังการสอบสวนด้วยการสอบสวนครั้งนี้พันตำรวจเอกนิรัตน์ ปานดำผู้กำกับการสืบสวนจังหวัดตรังทำการควบคุมการสอบสวนอย่างใกล้ชิดส่วนทีมสังหารที่เหลือรวมทั้งผู้บงการตำรวจย้ำว่าจะเร่งสืบสวนคลี่คลายคดีนำผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีทั้งหมด
นายวิสุทธิ์เสร็จสวัสดิ์หรือเสี่ยขาวเจ้าของซานติก้าผับนะคะถูกศาลตัดสินจำคุก 1 ปีฐานความผิดพรบภาษีสรรพสามิตพุทธศักราช 2527 กรณีแจ้งข้อความอันเท็จแก่เจ้าพนักงานสรรพสามิตค่ะที่ศาลอาญารัชดามีคำพิพากษาจำคุก 12 เดือนนายวิสุทธิ์เสร็จสวัสดิ์หรือเสี่ยขาวกรรมการผู้จัดการบริษัท White and Brothers 2003 จำกัดผู้บริหารซานติก้าผับย่านเอกมัยเป็นจำเลยฐานกระทำผิดพรบภาษีสรรพสามิตพุทธศักราช 2527 หลีกเลี่ยงการเสียภาษีสรรพสามิตโดยไม่ยื่นแสดงแบบรายการภาษีและไม่ชำระภาษีสรรพสามิตต่อกรมสรรพสามิตรวมยอดเงินกว่า 85 ล้านบาทตั้งแต่ปี 2546 ถึง 2551 โดยศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าเสี่ยขาวเป็นกรรมการผู้จัดการซานติก้าผับมีหน้าที่ควบคุมดูแลรับผิดชอบกิจการต่างๆภายในร้านรวมทั้งมีหน้าที่ต้องยื่นแบบภาษีแต่เสี่ยขาวไม่ได้ยื่นแบบรายการเสียภาษีเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีมีความผิด4กระทงพิพากษาลงโทษจำคุกกระทงละ3เดือนรวมจำคุก12เดือนหรือ1ปีโดยไม่รอลงอาญาส่วนข้อหาแจ้งความเท็จและข้อหาอื่นๆให้ยกฟ้องเนื่องจากคดีขาดอายุความ สำหรับนายวิสุทธ์หรือเสี่ยขาวยังถูกอัยการฝ่ายคดีอาญากรุงเทพใต้ยื่นฟ้องเป็นจำเลยร่วมกับพวกรวม7คนกรณีเกิดเพลิงไหม้ซานติก้าผับในคืนวันที่31ธันวาคม 2551 ทำให้ลูกค้าผู้เข้าไปใช้บริการในอาคารถึงแก่ความตาย67คนบาดเจ็บอีกจำนวนมากโดยคดีดังกล่าวศาลอุทธรณ์มีคำพิพากษาเมื่อวันที่22ตุลาคม 2556 พิพากษาแก้จากที่ศาลชั้นต้นตัดสินให้จำคุกนายวิสุทธ์หรือเสี่ยขาวเป็นเวลา3ปีเป็นยกฟ้องทุกข้อหา
ปตท.เตรียมแผนขนส่งแก๊ส NGV ป้องกันการขาดแคลนในพื้นที่ภาคใต้ค่ะนายปุณชัยฟูตระกูลผู้จัดการฝ่ายการตลาดก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์บริษัทปตท.จำกัดมหาชนกล่าวถึงมาตรการรองรับการหยุดซ่อมบำรุงของแหล่งก๊าซธรรมชาติพื้นที่พัฒนาร่วมไทยมาเลเซียระหว่างวันที่ 13 มิถุนายนถึง 10 กรกฎาคมนี้ว่าได้เตรียมรถยนต์ขนส่งแก๊ส 46 คันโดยแบ่งเป็น 3 ช่วงคือจากกรุงเทพถึงอำเภอชะอำช่วงที่ 2 จากชะอำถึงนครศรีธรรมราชและช่วงที่ 3 จากจังหวัดนครศรีธรรมราชถึงสงขลาและ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยสถานีบริการ NGV ภาคใต้อาจพบปัญหาขาดแคลนช่วงแหล่งก๊าซหยุดซ่อม 13 แห่งเนื่องจากการผลิต NGV ภาคใต้มาจากแหล่ง JDA 190 ตันต่อวันเบื้องต้นปตท.สามารถจัดหา NGV ให้ภาคใต้ได้ประมาณ 50 ตันต่อวันหลังจากนั้นอีก 18 วันจะสามารถกลับมาผลิตได้ตามปกติ
วิทยุการบินแห่งประเทศไทยจัดประชุมเชิงปฏิบัติการระหว่างหน่วยงานการบินแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในการพัฒนาด้านการขนส่งทางอากาศของไทยเพื่อก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางการบินในภูมิภาคค่ะนายชัชชาติสิทธิพันธ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมกล่าวว่าธุรกิจการบินของไทยมีความเข้มแข็งขึ้นอย่างต่อเนื่องเห็นได้จากสัดส่วนของเที่ยวบินที่เพิ่มสูงขึ้นโดยในปี 2554 ประเทศไทยมีส่วนแบ่งการตลาดการบินในเอเชียแปซิฟิกร้อยละ 24 แต่คาดว่าในปี 2583 ไทยจะมีส่วนแบ่งด้านการบินเพิ่มเป็นร้อยละ 40 โดยมีขนาดการบินที่ใหญ่เป็นอันดับ 12 ของโลกอย่างไรก็ตามยอมรับว่าการที่จะก้าวไปสู่การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคธุรกิจการบินของไทยจะต้องเร่งพัฒนาอีกหลายด้านโดยเฉพาะด้านโครงสร้างพื้นฐานสำคัญอาทิการขยายศักยภาพของท่าอากาศยานสุวรรณภูมิให้สามารถรองรับเที่ยวบินได้เพิ่มขึ้นการจัดตั้งศูนย์ซ่อมเครื่องบินที่ได้มาตรฐานรวมทั้งศูนย์ฝึกนักบินสากล
อินโดนีเซียถือว่าเป็นประเทศที่มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่ด้วยจำนวนประชากรที่มากที่สุดในอาเซียนนะคะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจึงเร่งสนับสนุนผู้ประกอบการไทยบุกเข้าตลาดอินโดนีเซียขยายโอกาสการค้าและการลงทุนค่ะ กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศจัดกิจกรรมให้ความรู้ผ่านการเสวนา Insight อินโดนีเซียรู้อีเหนารู้เราเข้าใจตลาดพร้อมออกบูธให้คำปรึกษาธุรกิจระหว่างประเทศเพื่อเตรียมความพร้อมให้แก่ผู้ประกอบการพร้อมกับจะนำภาคเอกชนเดินทางเยือนกรุงจาการ์ตาระหว่างวันที่ 6-9 พฤษภาคมนี้เพื่อร่วมกิจกรรมจับคู่ธุรกิจเป็นการเพิ่มโอกาสของธุรกิจไทยในการเจาะตลาดอินโดนีเซียโดยอุตสาหกรรมที่ไทยมีศักยภาพได้แก่กลุ่มสินค้าอาหารและเครื่องดื่มของใช้และของตกแต่งบ้านเครื่องนุ่งห่มเครื่องหนังและแฟชั่น นายพจน์อารามวัฒนานนท์นายกสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งของไทยเปิดเผยว่าไทยยังต้องพึ่งพาวัตถุดิบจากอินโดนีเซียเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะในสินค้ากลุ่มอาหารแช่เยือกแข็งแต่การที่จะเข้าไปลงทุนในอินโดนีเซียทำได้ยากเนื่องจากรัฐบาลอินโดนีเซียปรับเปลี่ยนกฎหมายให้เอื้อประโยชน์กับธุรกิจในประเทศมากขึ้นดังนั้นผู้ประกอบการไทยจึงต้องปรับตัวด้วยการใช้โอกาสจากการเปิดประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับผู้ประกอบการอินโดนีเซียร่วมการแปรรูปอาหารผลักดันออกสู่ตลาดโลกภายใต้แบรนด์สินค้าอาเซียน
ดัชนีตลาดหุ้นไทยภาคเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้นะคะปรับตัวลดลงในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้นในภูมิภาคส่วนหุ้นสหรัฐปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาส่วนใหญ่ปรับเพิ่มขึ้นค่ะโดยถึงแม้ว่าตลาดจะกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ตึงเครียดในยูเครนแต่ก็ยังมีปัจจัยหนุนจากรายงานผลประกอบการของบริษัท Apple นะคะทำให้ปิดตลาดเมื่อวานนี้ดัชนีดาวโจนส์ปิดที่ 16,501.65 จุดค่ะ NASDAQ เพิ่มขึ้นมา 21.37 จุด ปิดที่ 4,148.34 จุด และ S&P 500 เพิ่มขึ้นมา 3.22 จุด ปิดที่ 1,878.61 จุด ฝั่งตลาดหุ้นเอเชียเคลื่อนไหวอย่างผันผวนในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ ดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดตลาดเพิ่มขึ้น 90.58 จุด แตะที่ 14,495.57 จุด ห่างเสงตลาดหุ้นฮ่องกงร่วงลงหนักถึง 308 จุด ปิดภาคเช้าที่ 22,254.80 จุดค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยเช้าวันนี้ปิดตลาดภาคเช้านะคะ ดัชนีปรับตัวลดลงไป 4.36 จุด อยู่ที่ 1,418.31 จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย 15,198.81 ล้านบาท ด้านราคาน้ำมันดิบที่ตลาดไนเม็กซ์ของสหรัฐปรับเพิ่มขึ้น 50 เซนต์มาอยู่ที่ 1.94 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ขณะที่น้ำมันดิบเบรนท์พุ่งขึ้นมา1ดอลลาร์22 เซนต์ปิดที่ 110.33 ดอลลาร์สหรัฐต่อบาร์เรล ส่วนราคาทองคำในประเทศเช้านี้ปรับ 2 ครั้งนะคะ รวมราคาขึ้นมา 100 บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อคืนอยู่ที่บาทละ 19,700 บาท ขายออกบาทละ 19,800 บาท ส่วนทองรูปพรรณขายออกบาทละ 20,200 บาท
พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวต่างประเทศค่ะ
อุณหภูมิความร้อนยังพุ่งสูงถึงขั้นร้อนจัดในหลายพื้นที่วันนี้ ภาคเหนือ 40 องศาเซลเซียสที่แม่ฮ่องสอน ลำปาง สุโขทัย ภาคกลาง นครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ร้อนจัด 40 องศาเซลเซียส
เราจะประหยัดพลังงานได้ไงครับ เปิดพัด